หลังจากเปิดใต้ถุนบ้านเป็นห้องสมุดเล็กๆส่งเสริมให้เด็กในชุมชนมีนิสัยรักการอ่านมาตั้งแต่ปี 2552 ถึงวันนี้บ้านหลังเล็กกลางสวนยางของป้าป้อมกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ขยายใหญ่ขึ้น เช้านี้มีเด็กๆจากโรงเรียนบ้านต้นไทรและโรงเรียนบ้านบวงช้างนัดมาทำกิจกรรมร่วมกัน
เมื่อนุ่นก่อนๆเนี่ยเราทำเฉพาะเด็กในชุมชนเด็กก็จะไปเล่าที่โรงเรียนฟังว่าเนี่ยปิดเทอมเขามาทำกิจกรรมที่ศูนย์เรียนรู้
เขาบอกว่า ศูนย์เรียนรู้ ชุมชนบ้านเกาะทังเนี่ย มันสนุกมันเป็นสวนยางยิ้มเขามาที่นี่แล้วเขาสนุก ก็เลยเริ่มเข้ามา
เข้ามาช่วยกันพัฒนาจนกลายเป็นหลักสูตรอ่านเรียนกินเล่นกับห้องสมุดใต้ถุนบ้านซึ่งออกแบบเป็น4ฐานกิจกรรมเรียนรู้สำหรับเด็กๆเริ่มต้นจากฐานอ่านเด็กๆสามารถเลือกอ่านหนังสือซึ่งมีอยู่มากมายและหลากหลายเป็นหนังสือดีที่ผ่านการคัดสรรเมื่อเลือกหนังสือได้แล้วก็เลือกมุมโปรดของตัวเองจะนั่งหรือจะนอนอ่านก็ยังได้ มาที่ฐานเล่นนอกจากเกมพื้นบ้านที่ช่วยฝึกสมองอย่างหมากหลุมแล้วยังมีหุ่นกระบอกมือให้เด็กๆได้เล่นสนุกสวมบทบาทตามจินตนาการใครที่ชอบงานฝีมือก็มาเล่นร้อยลูกปัดกัน ส่วนมุมนี้ป้าป้อมสอนเด็กๆพับกระดาษแล้วค่อยๆตัดอย่างใจเย็นเมื่อคลี่ออกมาจะได้ลวดลายสวยงามสำเร็จออกมาเป็นพวงมโหตรที่น่าภาคภูมิใจ นี่คือฐานกินที่ทั้งสนุกทั้งอร่อยมีคุณป้าคุณยายในชุมชนมาสอนทำขนมปัมจีและหมกเคยอาหารพื้นบ้านหากินยากให้เด็กๆได้เรียนรู้ลงมือทำแถมได้ลิ้มลองของอร่อยในท้องถิ่น มาถึงฐานสุดท้ายคุณครูชวนเด็กทุกคนสรุปการเรียนรู้ร่วมกันว่าใน1วันเต็มที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้พวกเขาได้อะไรกันไปบ้าง
กิจกรรมร้อย
มันได้เรียนรู้มากกว่าที่อยู่ในห้องเรียนค่ะ
เด็กทั้งสนุกทั้งได้ความรู้ ครูก็ได้ ประสบการณ์ใหม่ๆ บางทีเรามาเจอชาวบ้านอย่างเงี้ยความใกล้ชิดกับชาวบ้าน มันกระชับขึ้น
<laughs> ถึงก็ดีใจบายใจอยู่กับเด็ก
อยากมาอีกครั้งครับ
ซึ่งมันเหมือนบางทีเป็นการส่งมอบความรู้ระหว่างโรงเรียนชุมชนโดยที่เราไม่รู้ตัวไง มันไม่ได้มีการวางแผนเลยบางทีแต่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ของการเรียนรู้ระหว่างเด็กระหว่างโรงเรียนกับชุมชน
ความรู้สึกแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ภาวะความเป็นผู้นำพี่จะเห็น ในเด็กของตัวเองเมื่อเขาออกมาข้างนอกเขาจะกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะนำเพื่อน
คือผลจากการต่อยอดขยายศักยภาพศูนย์เรียนรู้ในชุมชนให้เพิ่มขึ้นเพื่อทำประโยชน์แก่เด็กๆโรงเรียนและชุมชนได้มากขึ้น